ตื่นเช้ามามื้อนี้ลูกชายก็อาบน้ำแต่งโตวรอพุ่นเด้มานั่งเฝ้าหมู่กินข้าวกับข้าวในเช้านี้ก็สิง่ายๆค่ะปลาทูเค็ม <laughs> ปลาทูเค็มกับผักนั่นล่ะแม่ย่าเราก็สิเฮ็ดหมกหม้อเฮ็ดนางฟ้าใส่ไข่แม่นบ่แล้วก็สิต้มยำที่เหลือแต่เมื่อคืนนั่นล่ะกินแค่นี้เลยค่ะง่ายๆเพราะว่าวันนี้เราจะมีภารกิจอันเดียวแต่ว่าฉันคือสร้างอินเสียประฟานี่เถอะเวลากินข้าวแม่เป็นหยังมันก็ต้องมักแลบลิ้นออกก่อน <laughs> ฉันสังเกตเจ้าของหลายรอบแล้วได้ยิงพยายามแล้วพยายามควบคุมพฤติกรรมการกินแล้วว่าบ่ให้เป็นแบบนี้แต่ว่าเบิ่งเจ้าของในคลิปบัดใดกูแลบลิ้นก่อนเฮ็ดหยังว่าเวลาซิมกับข้าวคือกันแล้วใดๆคือมื้อนี้ลืมสังเกตอีกแล้วบ่ก้อนแก้วก้อนคำมันใส่เสื้อสีฟ้าคือฉันอีกแล้วจำเป็นหยังเอามันคือต้องใส่คือฉันยายมันอาจสิเป็นความบังเอิญก็ได้เขาบ่ได้ตั้งใจใส่คือเจ้าดอกแต่ว่าฉันใส่ก้อนแม่หญิงฉันใส่ตั้งแต่ตีห้าพุ่นน่ะฉันตื่นอาบน้ำนะแต่มันเพิ่งตื่นวังเจ็ดโมงแหม <laughs> เอาเศร้ามาเถียงกันมาแล้วมาเต็มติปิติปียังอยู่นี่เว้าถึงสาระของคลิปได้แล้วว่าติ <laughs> บ่เด้คลิปแต่ละคลิปนี่บ่เคยมีสาระหยังเด้วันนี้เราก็จะมีภารกิจมาที่โรงพยาบาลขอนแก่นรามเหมือนเดิมหญิงเอ้ยฉันอยากสิบอกว่าหลานชายพวกเธอมื้อนี้ใส่ชุดไอริโอเด้นี่ใส่กางเกงขายาวใส่เสื้อไอริโอโอ้ยเห็นลึกจึกอยู่ชุดนี้เป็นของพี่ลีโอทั้งเสื้อทั้งกางเกงเลยนะครับขอบคุณพี่ลีโอนะครับตัวตุ่นใส่นี่ก็คือคอตันจึกลึกเลย <laughs> มื้อนี้เฮาก็สิมาแบบว่าตรวจตาหลังเฮ็ดเลสิกอาทิตย์นึงเฝ้าตรวจเฝ้าแล้วเนี่ยหญิงเอ้ยฉันอยากล้างหน้าอยากทาครีมเต็มที่แล้วค่ะปล่อยหน้าสบโอเวอร์แมนหน้าสดมาเป็นอาทิตย์พุ่นเนาะสูระว่างมานี่แม่นบ่กับมีน้องนี่ค่ะผู้นี่ค่ะน้องนัดค่ะน้องเป็น เอฟ ซี ตัวยงเลยเด้น้องมาเยี่ยมมายามมาเล่นน้ำแล้วน้องก็มาเอาครีมพร้อมค่ะมาเอาโสมแดงน้ำน่ะนะหลังจากนั้นก็ถึงเวลาคุณแม่เข้าไปตรวจกลับออกมาเป็นที่น่าพอใจค่ะตอนนี้ค่าสายตาเป็นศูนย์แล้วแต่ว่าคุณหมอก็ยังนัดอีกอยู่เด้หลังจากเดือนหนึงก็มาเบิ่งใหม่จังซี่นะวันนี้ค่าใช้จ่ายประมาณพันหน่อยๆค่ะพันหน่อยๆนี่ก็คือค่ายาเพราะว่าคุณหมอให้ยากลับไปหยอดอีกแล้วใดๆคือตอนที่ฉันมาเฮ็ดเลสิกแมนบอฉันก็ได้ gift voucher ค่ะ gift voucher ในการนวดแผนไทยนวดฟรีสามารถนวดเท้าหรือว่านวดตัวก็ได้แต่ว่าเราเพิ่งทำเลสิกมาแล้วฉันก็บ่ค่อยมักนวดปานใดแหมโปรโมชั่นนั้นก็เลยตกเป็นของแม่ย่าค่ะมื้อนี้ก็เลยสิพาแม่ย่ามานวดค่ะนวดสองชั่วโมงเต็มๆแล้วบาดนี้นี่ค่ะฉันกับน้องดินแดนก็มานอนทาแบบนี้ล่ะลูกชายฉันนะหญิงนี่เพิ่งนอนนี่นี่แต่มื้อเช้านี่ยังบ่ทันได้นอนอยู่แต่ว่าก็นอนบ่โดนได้ค่ะนอนแค่ครึ่งชั่วโมงแต่ว่านั่งก็อึดทึดทนบ่ง่วงบ่งอแงบ่หยังเลยระหว่างนั่งรอแม่ย่าไปนวดสองชั่วโมงแม่นบ่ก็หลับทั้งแม่ทั้งลูกค่ะแล้วดินแดนให้ความร่วมมือบอกคักอันมองนวดนี่ปกติเขาเจ้าบ่ให้เสียงดังแม่นบ่หญิงลูกฉันอยู่แบบว่าบ่เสียงดังเลยขอบคุณเด้อครับขอบคุณลูกชายเด้อที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีก็ว่าคันเสียงดังนี่ได้พาออกจากหมองนวดคักๆ <laughs> หลังจากเสร็จภารกิจในการนวดในการหาคุณหมอเรียบร้อยแล้วแม่นบ่วันนี้เราก็จะมากินข้าวเที่ยงค่ะเพราะว่าตอนนี้มันก็เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งน่ะนะแล้วไอ้ก้อนแก้วก้อนค่ำก็รับหน้าที่ search หาค่ะ search หาหม่องกินข้าวเพราะว่าเฮาก็ต้องแบบว่าหาหม่องกินข้าวที่บ่แม่นแบบโต๊ะนั่งน่ะนะเพราะว่าเฮามีเด็กน้อยก็คือดินแดนมันสิไปทั่วแหมก็เลยต้อง search หาหม่องใดที่มันเป็นซุ้มที่มันสามารถนั่งได้จังซี่นะนั่งได้นอนได้พร้อมก็เลยเจอที่นี่ค่ะจวดจ้าดคาเฟ่ร้านนี้ก็สิแบบว่าทางออกไปเชียงยืนทางออกไปบ้านพี่สมโอเด้ตะกี้ตอนฉันไปหาพี่สมโออยู่บ้านฉันเห็นอยู่ร้านนี้น่ะแล้วก็เห็นเขารีวิวใน TikTok หลายแฮงแต่ว่าบ่ได้มีโอกาสได้มามามื้อนี้แม่นบ่มาค่ะมาดูบรรยากาศดีมากเลยลมพัดเย็นสบายข้างไฮ่นาโอ้ยแม่ย่าบอกวางได้ฮู้บ่เออบรรยากาศมันดีเด้อล่ะสูว่าซั่นว่าแล้วก็พากันเว้าวางได้ฮู้บ่ถ้าคุณยายท้องเลื่อนกลับมาบ้านมายามหรือว่าน้องจอยมาบ้านเฮามากินข้าวอยู่พี่เนาะก็เลยว่าจังซี่แล้วใดๆคือสั่งอาหารแป๊บเดียวอาหารก็มาแม่หญิงรออาหารบ่โดนของกระสดพร้อมค่ะนี่ทะเลผัดผงกะหรี่แล้วแนวแม่ย่ามักก็คือนี่ค่ะหอยแครงลวกหอยแครงลวกนี่ลวกได้ถูกใจแม่ย่าบอกคักเลยลวกบ่สุกปานใดแล้วก็มีเลือดจังซี่นะ ส่วนอันนี้หมู่เขานางเบิดเจ้าของเพียงบ่นางยืนอยู่นั่นล่ะกำลังยืนได้กำลังมันยืน แต่ว่าแนวที่ฉันถืกใจมื้อนี้ก็คือตำปลาค่ะยายเจ้าได้ค่ารีวิวอีหยังให้เขาบ่นี่เจ้าคืออวยแท้หญิงเอาจริงๆฉันจ่ายทุกบาททุกสตางค์แต่ว่ามันโอเคอีหลีอาหารทุกอย่างน่ะโดยเฉพาะอาหารทะเลเด้อสดทุกอย่างค่ะปลาหมึกยงปลาหมึกย่างจังซี่น่ะถืกเลยถืกใจอาหารที่เฮาสั่งมามื้อนี้ก็มีสี่ห้าอย่างหนึ่งเด้ก็สิมีตำปลาหอยแครงลวกจิ้มปลาหมึกย่างทะเลผัดผงกะหรี่แล้วก็เนื้อเสือย่างร้องไห้แล้วไอ้ก้อนแก้วก้อนค้ำก็สิสั่งเป็นข้าวผัดส่วนฉันกับแม่ย่าแม่นบ่สั่งข้าวผู้ละจานค่ะระหว่างนางกินอยู่นั่นแม่นบ่แม่ย่าน่ะกินข้าวจานเดียวเบิดภายในพริบตาได้หญิงแล้วหิวข้าวน่ะแต่ว่าข้าวของฉันน่ะฉันกินได้ประมาณบ่ถึงครึ่งจานดอกฉันก็แบ่งให้เราเบิดเลยส่วนตัวตุนก็ยังบ่ทันได้หลับคือเก่าค่ะแบตบ่ยอมเบิดเลยขณะนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งนางก็นอนตอนที่ว่าอยู่สปาน่ะแค่ครึ่งชั่วโมงน่ะหญิงเบิดมื้อน่ะนะตอนนี้ยังบ่ทันได้นอนแต่ใดๆคือก็บ่งอแงเลยค่ะแต่ว่าก็ต้องระวังเด้กินข้าวไปนี่ห้ามค่ะห้ามเพ้อแม้แต่นิดเดียวสามตานี่ต้องเฝ้าเบิ่งซอยกันแล้วก็ต้องเอาอาหารออกจากมือมันนะหญิงมันเร็วอีหลีเด้มันเศร้าปับเศร้าแป๊บเศร้าแป๊บเดียวนึงแหมหลังจากนั้นทุกคนอิ่มแล้วแม่นบ่เราก็จะทำการห่อค่ะกะสิห่อผัดผงกะหรี่นี่แหละแล้วก็บอกให้แข้งเมื่อบานหญิงแต่อย่าหัวแต่อย่าหัวจังว่าไอ้ก้อนแก้วก้อนคำนั่งตักผัดผงกะหรี่แม่นบ่ตักถือกุ้งนั่งวางได้หูบ่เอากุ้งคือโตใหญ่แถวว่าซั่นว่าสดพร้อมแม่ย่าระวังได้หูบ่เอาสูมันผัดอีหยังผัดใส่กุ้งใส่หยังบ่กูนึกว่ามันผัดแต่พวกแบบว่าบอกหอมหัวใหญ่แล้วก็บอกพริกกูตักถึงแต่แนวเดียวแม่ว่าซั่นว่า <laughs> เอามันมีแนวหมู่นี่อยู่ติมึงก็บ่ตักให้กูแม่นว่าซั่นว่าแม่ย่าว่าให้ลูกชายเอาข่อยสิไปรู้นำเจ้าติว่าซั่นโอ้ยแล้ววันนี้ใช่ไหมวันที่มาทางร้านก็ถามว่าเดือนนี้เป็นเดือนเกิดของใครไหมฉันก็เลยยื่นบัตรประชาชนให้เป็นเดือนเกิดของฉันได้เค้กค่ะได้เค้กหนึ่งชิ้นกลับบ้านด้วยแล้วมื้อนี้แม่นบ่อาหารกับราคาบ่แรงค่ะนี่แหละถือว่าออกไปชาร์จแบตในตัวค่ะเสียดายพอปู่กับน้องมิวบ่ได้ไปนำเพราะว่าน้องมิวก็ไปโรงเรียนจังซี่นะแล้วอีกอย่างเฮาก็บ่ได้ตั้งใจมาเนาะแค่ว่าหาร้านกินข้าวซื่อๆแต่ว่าร้านนี้รับรองพาครอบครัวมาอีกแน่นอนกลับมาฮอดบ้านก็มากินจ้ำปลาทูเค็มคือเก่า <laughs> มีความสุขคือเก่าแหละนี่สามคนพ่อลูกหยอกกันสินอนยามใด